ถ้าท่านเป็นผู้หนึ่งที่ต้องขับรถยนต์ ไม่ว่ารถยนต์คันนั้นจะเป็นรถยนต์เก่าหรือรถยนต์ใหม่ ปัญหาที่ท่านจะเลี่ยงไม่ได้ก็คือ เครื่องยนต์นั้นพัง พังเพราะความร้อนสูง คำตอบก็คือมันร้อนเนื่องจากว่าเครื่องยนต์นั้นเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ที่เปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกล โดยอาศัยเพลาในการขับต่างๆ และเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากการลุกไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ลองสละเวลาอันมีค่าของท่านสักนิดเพื่อฟังข้อเท็จจริงนั้นจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร วันนี้ผมจะบอกบอกอย่างเปิดเผยโดยไม่มีข้อปิดบังใดๆทั้งสิ้น ก่อนที่ท่านจะเข้าไปพบหรือฟังวิธีการแก้ปัญหาและวิธีการป้องกันเครื่องยนต์ไม่ให้ร้อนนั้น ขอเรียนเชิญท่านฟังรายละเอียดส่วนอื่นๆก่อนนะครับ สารหล่อเย็นนั้นก็มีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือสำเร็จรูปแกลลอนห้าลิตร แบบที่สองก็คือแบบหัวเชื้อ แล้วแบบหัวเชื้อหรือแบบแกลลอนห้าลิตรนั้นอย่างไรจะดีกว่ากัน วันนี้ผมมีคำตอบวิธีการพิสูจน์ดูว่าสารหล่อเย็นนั้นเหมาะกับรถยนต์ของท่านต้องเป็นแบบใดถึงจะป้องกันการเกิดตะกรัน และป้องกันการเกิดสนิมได้ดีที่สุด ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร โปรดไปฟังต่อไปครับ หลายคนสงสัยว่าความร้อนนั้นมาจากไหน ความร้อนนั้นก็เกิดจากการลุกไหม้ในห้องเผาไหม้นั่นเอง ความร้อนนั้นสร้างความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ให้กับเครื่องยนต์ได้ ถ้าเครื่องยนต์นั้นมีการขัดข้องในระบบหล่อเย็นนั่น ระบบหล่อเย็นที่ดี น้ำจะต้องไหลวนที่ดี ไหลวนที่พูดถึงนี้ก็คือมีการไหลวนจากหม้อน้ำผ่านปั๊มน้ำผ่านวาล์วน้ำผ่านท่อทางยางต่างๆ แล้วไหลมาสู่ห้องของเสื้อสูบหรือว่าโพรงต่างๆ ที่อยู่ในชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ แล้วพัดพาเอาความร้อนที่เกิดจากการลุกไหม้นี้ไปทิ้งที่หน้าหม้อน้ำ โดยมีพัดลมหรืออากาศที่ท่านนั้นขับรถวิ่งผ่าน จะทำการเอาไปทิ้งด้านนอก ก็คือมีการแลกเปลี่ยนความร้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ในเครื่องยนต์นี้ ถ้าระบบสมบูรณ์จะทำงานได้ดีที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศา ถ้าระบบหล่อเย็นขัดข้อง นั่นหมายถึงความสูญเสียหรือเครื่องยนต์ของท่านนั้นจะชำรุดในอีกไม่นาน รถยนต์กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย พังได้เพราะความร้อนที่เกิดจากการระบายความร้อนนั้นไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นให้ท่านฟัง ฟังก่อนที่เครื่องยนต์ของท่านนั้นจะพัง แต่ถ้าพังแล้วมาฟังสายเกินไปครับ เป็นเรื่องที่สายจริงๆ การที่รถยนต์ของท่านนั้นจะพังได้ หรือเครื่องยนต์นั้นชำรุดเสียหายได้ มีปัจจัยหลักๆ ห้าหัวข้อ หัวข้อแรก ท่านนำรถนั้นล้างหม้อน้ำ นี่คือหัวข้อแรก หัวข้อที่สอง พังเพราะหม้อน้ำอุดตัน หัวข้อที่สาม พังเพราะวาล์วน้ำเสีย หัวข้อที่สี่ พังเพราะระบบหล่อเย็นนั้นไม่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ สายพานขาด ต่างๆเหล่านี้คือสาเหตุที่เครื่องยนต์จะพัง พังเพราะน้ำมันหล่อลื่น นั่นคือหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะพูด การที่ท่านนำรถยนต์ของท่านนั้น ล้างหม้อน้ำ การล้างเป็นสิ่งที่ดี แต่การล้างด้วยการใช้สารเคมีเติมลงไปนั้น เป็นวิธีการล้างที่ผิดขั้นตอน การล้างนั้น ไม่สมควรกระทำอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ สาเหตุที่ผมพูดอย่างนั้น เพราะว่า สารเคมีที่เติมลงไปใน หม้อน้ำเพื่อจะทำการล้างนั้น ส่วนมากแล้วจะเป็นโซดาไฟ บางครั้งก็เป็นน้ำกรดผสมโซดาไฟ ภาพต่อไปนี้เป็นโซดาไฟที่ใช้ล้างหม้อน้ำแล้วมีอาการอย่างที่ท่านเห็นนั่นเอง ที่เป็นช่องเล็กๆนั้นที่ท่านเห็นนี่ช่องเล็กๆหลายช่อง นั่นคือช่องทางเดินของน้ำ ช่องทางเดินของน้ำนั้นส่วนมากแล้วจะอุดตันด้วยตะกัน ตะกันก็จะมีสองแบบ แบบแรกก็ตะกันหินปูน แบบที่สองคือตะกันออกไซด์ซึ่งเกิดจากการผสมผสานระหว่างเหล็กและอากาศ รวมตัวกัน จึงทำให้หม้อน้ำของท่านนั้น เกิดเป็นตะกรัน เพราะฉะนั้นแล้ว โซดาไฟไม่สามารถที่จะ ล้างหม้อน้ำได้ในระยะเวลาห้านาทีได้ เพราะว่าโซดาไฟนั้นเป็นอันตรายต่อชิ้นส่วนที่เป็นโอริงของเครื่องยนต์ นี่คือปั๊มน้ำ ซึ่งเป็นส่วนหลักที่อยู่ในระบบระบายความร้อนของรถยนต์ การที่เอารถล้าง หม้อน้ำนั้น จะทำลายโอริงที่อยู่ในปั๊มน้ำก็คือส่วนนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นโซดาไฟ เป็นส่วนที่กัดโอริงนั้นให้ขาด ไม่ขาดทันทีทันใด แต่สารเคมีที่เติมลงไปนั้น ไม่สามารถชะล้างออกได้ในทันทีเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าสารตกค้างซึ่งเป็นอันตรายต่อชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำไม่ว่าจะเป็นโอริง แต่โดยหลักแต่โดยโดยมากแล้วที่พบเห็นก็คือ อาการรถยนต์พังต่อมาก็คืออาการพังจากหม้อน้ำนั้นอุดตัน หม้อน้ำอุดตันนั้นผมก็พูดเกริ่นๆคร่าวๆไว้แล้วเกิดจากหินปูนที่มีสองแบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตด้วยตัวของท่านเองง่ายๆว่าหม้อน้ำอุดตันนั้นสังเกตได้สองวิธี วิธีแรกก็คือเวลาท่านขับรถยนต์ด้วยความเร็ว อาจจะหนึ่งร้อยความร้อนเกณฑ์ความร้อนนั้นจะตีขึ้นสูง แต่ถ้าท่านลดความเร็วลง ความร้อนนั้นก็จะลดลง สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่า น้ำนั้น ไหลเข้าเครื่องยนต์ในท่อทางเดินด้านล่าง ท่อหม้อน้ำมีสองสองท่อมีท่อล่างและท่อบน การที่น้ำไหลจากท่อน้ำท่อน้ำเข้าเครื่องยนต์ท่อล่างนั้น และออกจากท่อบนเข้าสู่หม้อน้ำอีกครั้ง เพื่อเอาความร้อนที่อยู่ในเครื่องยนต์นั้นมาทิ้งที่หน้าหม้อน้ำโดยมีพัดลมนั้นพัดออกไป เพราะฉะนั้น ความเร็วของน้ำขึ้นอยู่ความเร็วของรถ รถยิ่งเร็ว น้ำต้องการความเร็วด้วยการวิ่งผ่าน ถ้าน้ำ วิ่งผ่านไม่ได้เพราะฉะนั้น ความร้อนก็ไม่สามารถวิ่งจากเครื่องยนต์นั้น มาหาหม้อน้ำได้อย่างง่ายๆนั่นเอง นั่นคือที่มาของวิ่งเร็วร้อนวิ่งช้าเย็น ก็ต่อไปผมก็จะบอกวิธีทดสอบด้วยตัวของท่านเองอย่างง่ายๆว่า หม้อน้ำตันนั้นเป็นอย่างไร ด้วยการ หลายท่าน มีเหล็กวัดน้ำมันเครื่องที่บาง ดึงเหล็กวัดน้ำมันเครื่องออกมา แล้วก็ถ้าท่านใดไม่มีเหล็กวัดน้ำมันเครื่องที่บางก็ไปซื้อมาอันละไม่กี่บาท เปิดฝาหม้อน้ำออก ก่อนเปิดฝาหม้อน้ำก็ถ่ายน้ำทิ้งให้แห้ง แล้วก็นำเหล็กวัดน้ำมันเครื่องที่บางนั้นแหย่ลงไปที่ฝาหม้อน้ำ ก็คือ ฝาหม้อน้ำก็ นี่ก็จะเป็น ช่องทางเดินของน้ำเนี่ยช่องเล็กๆให้ท่านแหย่เหล็กเข้าไป หม้อน้ำตัวนี้ เป็นหม้อน้ำที่อุดตัน ไม่สามารถแหย่ลงได้ เนื่องจากว่าไม่มีช่องทางให้แหย่ สังเกตได้ว่า ช่องไหนที่ หม้อน้ำไม่อุดตัน สามารถแหย่เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนั้นลงไปได้ลึก แต่ถ้าช่องไหนที่อุดตัน ท่านจะไม่สามารถ แหย่เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนั้น ลงไปได้เลยแต่บางช่องก็แหย่ลงยาก บางช่องก็แหย่ลงง่าย บางช่องก็ไม่ลงเลย เรามาดูช่องนี้ลงไหม ช่องนี้ลงแต่ต้องกระแทกแรงๆแต่ลงไม่มาก ไม่เหมือนช่องสุดนี่ ลงเพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตหม้อน้ำอุดตันนั้นสังเกตสองวิธี วิธีแรกด้วยการขับวิธีที่สองด้วยการแหย่รูลงแบบนี้ นี่ก็คือวาล์วน้ำ วาล์วน้ำรถยนต์ทุกคันมีวาล์วน้ำ บางท่านถอดออกบางท่านก็ มีไว้ การถอดออกนั้น มีโทษ มีไม่มีประโยชน์นะครับมีโทษ ผมจะไม่พูดถึงเพราะงั้นมีโทษของวาล์วน้ำนั้นเป็นอย่างไร แต่ที่ผมพูดถึงวันนี้ก็คือ วาล์วน้ำตายวาล์วน้ำเสีย มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นพัง ซ่อมทีหลายหมื่นเพราะฉะนั้น ท่านฟังคลิปของผมจบตั้งแต่ต้นยันจบ แล้วรถยนต์ของท่านนั้น จะปลอดภัย ผมบอกว่าทำไมวาล์วน้ำตายแล้วเครื่องยนต์พัง ต้องอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่าเครื่องยนต์นั้น ต้องมีวาล์วน้ำไว้เพื่อ เพื่อรักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้คงที่คือเก้าสิบองศา ต่ำกว่านี้ก็ไม่ดี ร้อนกว่านี้ก็เครื่องยนต์ทำงานได้ไม่สะดวกไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีวาล์วน้ำในการ กั้นห้องระหว่างห้องเครื่องยนต์และห้องหม้อและหม้อน้ำ เพื่อเป็นการควบคุมปล่อยน้ำเย็นจากหม้อน้ำไปแทนที่น้ำร้อนซึ่งมีวาล์วน้ำ เอาน้ำร้อนนั้น มายังหม้อน้ำเป็นการถ่ายเป็นการถ่ายเทแลกเปลี่ยนความร้อนตลอดระยะเวลาที่เครื่องยนต์นั้นทำงาน เมื่อไหร่ที่วาล์วน้ำเสีย นั่นหมายความว่าน้ำไม่มีไม่มีการถ่ายเท ไม่ออกจากเครื่องยนต์ จะอัดอั้นอยู่ในเครื่องยนต์สาเหตุก็คือ มันไม่เปิดนั่นเอง เพราะฉะนั้น รถยนต์ของท่าน ท่านใดที่วาล์วน้ำเสียสังเกตเบื้องต้นง่ายๆก็คือ ท่อน้ำนั้นอาจจะแตก หรือท่อน้ำนั้นอาจจะหลุด นั่นคืออาการเบื้องต้นที่ วาล์วน้ำนั้นชำรุดเสียหาย เป็นอะไรหลักร้อยแต่สูญเสียเงินค่าซ่อมหลักหลายหมื่น เพราะฉะนั้นคลิปผม ผม พูดให้ท่านฟังความรู้เหล่านี้ตายไปเอาไปไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านฟังแล้วนำเอาไปปฏิบัตินำเอาไปใช้มีประโยชน์ บอกลูกบอกหลานว่า วาล์วน้ำอันตราย ควรเปลี่ยนทุกๆ สามถึงสี่ ปีจริงๆแล้ววาล์วน้ำมีอายุมากกว่านั้น แต่อย่าเสียดายเลยเงินหลักร้อยเพื่อความปลอดภัย เปลี่ยนทุกๆสามปีก็ดีเหมือนกัน นั่นคือวาล์วน้ำเสีย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการพังของเกี่ยวกับพัดลมระบบระบายความร้อนไม่ทำงาน รถยนต์หลายท่านอาจจะเป็นรถกระบะ การระบายความร้อนก็จะใช้พัดลมฟรีปั๊ม พัดลมฟรีปั๊มนั้นทำงานโดยหลักการของ สารเคมีที่เป็นเราเรียกว่าซิลิโคน ก็จะบรรจุซิลิโคนไว้ในฟรีปั๊ม วิธีสังเกตง่ายๆว่า ฟรีปั๊มในรถยนต์ของท่านนั้น ชำรุดเสียหายหรือไม่ โดยการดับเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์นั้นพัดลมฟรีปั๊ม จะหยุดทันทีหลังจากเครื่องยนต์นั้นดับ แต่ถ้าท่านดับแล้วพัดลม ไม่หยุดยังหมุนต่อไปเรื่อยๆ แสดงว่าพัดลมฟรีปั๊มของท่านนั้น เริ่มมีอาการเสียแล้ว โดยมากแล้ววิธีการซ่อมก็คือจะ ถอดแล้วเอาน้ำยาเติมลงไปนั่นเองท่านลองติดต่อร้านบริเวณใกล้ที่ท่านอยู่นะครับว่า กี่บาทในการใส่ซึ่งหลักร้อยเหมือนกัน ใส่ไม่แพงครับฟรีปั๊ม ความร้อนต่อไปที่เกิดจากพัดลมก็คือพัดลมไฟฟ้าที่ไม่ทำงานฟิวส์อาจจะขาด หรือเหตุผลใดก็ตาม แปรงถ่านอาจจะหมด นั่นทำให้พัดลมนั้นไม่ทำงานได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ความร้อนที่เกิดอย่างหนึ่งก็คือ ระบบปรับอากาศในรถยนต์ของท่านนั้น ไม่ทำงาน เพราะระบบปรับอากาศในรถยนต์ของท่านถ้าไม่ทำงานสมบูรณ์แล้วจะเกิดการควบแน่นที่ไม่ดี ความหมายของการควบแน่นก็คือการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สที่คอมเพรสเซอร์นั้นอัดตัวออกมาผ่านแผงคอนเดนเซอร์ที่บรรจุไว้หน้าหม้อน้ำนั้น เกิดเป็นความร้อนสูง เพราะฉะนั้นเมื่อหน้าหม้อน้ำมีความร้อนสูงลมก็จะพัดจากหน้าไปสู่หม้อน้ำ นั่นคือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำในระบบหล่อเย็นนั้นเพิ่มอุณหภูมิขึ้นสูงทันทีถ้าพัดลมหม้อน้ำไม่ทำงานผสมผสานกับแผงคอนเดนเซอร์ที่มีความร้อนขึ้นสูง นั่นเป็นการสนับสนุนให้ระบบหล่อเย็นของท่านนั้น ชำรุดและเสียหายเร็วกว่ากว่ากำหนดนั่นเอง ต่อไปก็เป็นการพังเพราะว่าน้ำมันหล่อลื่นนั้น ของเครื่องยนต์ เล็ดลอดเข้าไปที่หม้อน้ำ หลายท่านเปิดฝาหม้อน้ำออกมา แล้วมีคราบน้ำมันเครื่อง เอ๊มาจากไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคราบน้ำมันเครื่องนั้นมาจากไหน ก่อนที่เราจะไปฟังว่าน้ำมันเครื่องนั้นมาจากไหน เราจะไปฟังถึงหลักการทำงานในห้องของเครื่องยนต์ก่อนว่า มีอะไรบ้าง คร่าวๆก็คือจะมีช่องอยู่สองช่อง ช่องแรกเป็นช่องทางเดินของน้ำ ช่องที่สองเป็นช่องทางเดินของสารหล่อลื่นก็คือน้ำมันเครื่องนั่นเองหรือแม้แต่น้ำมันระบบระบายความระบบหล่อลื่นให้กับระบบเกียร์ ช่องที่สามเราไม่เรียกว่าช่องเราเรียกว่าห้อง ห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์เพราะฉะนั้น การเดินทางของน้ำก็จะอยู่ในส่วนของน้ำ ออกจากหม้อน้ำเข้าปั๊มน้ำออกจากปั๊มน้ำเข้าเสื้อสูบฝาสูบตามโพรงต่างแล้วไหลกลับมา เข้าหม้อน้ำเช่นเดิม โดยมีพัดลมนั้นระบาย นั่นคือหน้าที่ของน้ำ แต่วันดีคืนดี รถยนต์ของท่านนั้น มีน้ำมันเครื่องเข้าไปในฝาหม้อน้ำ สาเหตุก็เป็นเพราะว่า ปะเก็นฝาสูบนั้น อาจจะชำรุดเสียหาย หรือ ระบบระบายความร้อนให้กับน้ำมันเครื่องนั้นข้างๆตัวเครื่องยนต์นั้น อาจจะเล็ดลอดถึงกันได้ก็คือปะเก็นอาจจะมีความสูญเสียหรือระหว่างที่ทำการถอดซ่อม อาจจะยากาวหรือซิลิโคนนั้นไม่ดีทำให้น้ำนั้นกับน้ำมันเครื่อง เล็ดลอดกันผสมกัน ทำให้น้ำมันเครื่องนั้นไหลผ่านไปยังหม้อน้ำเพราะฉะนั้นแล้วน้ำมันเครื่อง การที่น้ำมันเครื่องไหลผ่านช่องทางเล็กๆของหม้อน้ำนั้นเป็นการไหลผ่านที่ยากมากเพราะน้ำมันเครื่องนั้น เป็นสารที่มีความหนืดสูง ซึ่งต่างจากน้ำ สามารถไหลผ่านได้เร็วคล่องตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีความร้อนขึ้นสูง ก็คือ ให้สังเกตดูว่าในหม้อน้ำรถยนต์ของท่านนั้น มีน้ำหล่อลื่นมีน้ำมันหล่อลื่นหรือไม่เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่า น้ำมันหล่อลื่นนั้นมีส่วนทำให้เครื่องยนต์นั้นพังได้ เมื่อหัวข้อเรื่องผมพูดว่าการล้างด้วยสารเคมีที่เป็นโซดาไฟ เราเรียกว่าล้างหม้อน้ำ การล้างหม้อน้ำที่ผมที่ผมพูดถึงเมื่อตอนแรกนั้นจะเหมาะอย่างยิ่งถ้าหม้อน้ำของท่านนั้น เต็มไปด้วย น้ำมันเครื่องนั่นเองเพราะสารเคมีที่อยู่ในรูปของโซดาไฟต่างๆสามารถชะล้างได้ภายในสามนาทีเพราะฉะนั้น สองหรือสามนาทีโอริงต่างๆของหม้อน้ำโอริงต่างๆของปั๊มน้ำ ชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นยาง จะ มีความสูญเสียน้อยที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้น นั่นคือที่มาของว่าทำไมหม้อน้ำถึงมีน้ำมันเครื่องไปเกาะอยู่ที่ฝาหม้อน้ำนั่นเอง เราพูดถึง ต้นเหตุและสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้น ชำรุดเสียหายมานานมาหลายนาที เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปนี้ผมจะพูดถึงวิธีการป้องกัน การป้องกันนั้นเป็นวิธีการเป็นวิธีทางที่ดีที่สุดที่ทำให้รถยนต์ของท่านนั้นสามารถใช้งานได้นานๆวิธีป้องกันที่พูดถึงนั้นก็คือ การเติมสารหล่อเย็นลงไป สารหล่อเย็นในท้องตลาดก็จะมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือ เอ่อเป็นแบบผสมคือแกลลอนห้าลิตรนั่นเอง นั่นก็คือ ในส่วนของแบบสำเร็จรูป ส่วนน้ำยาหรือว่าสารหล่อเย็นตามท้องตลาดทั่วไปนั้น ที่มีราคาถูก เจ็ดสิบบาทร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาท ก็ก็จะมีส่วนผสมของ สารเอทิลีนไกลคอลนั้น ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ จำนวนน้อยมาก แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็จะมีสารหล่อเย็น ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ ถ้าท่านอ่านดีๆนะ ถ้าท่านซื้อมาแล้วท่านไม่เข้าใจว่าสารเคมีแต่ละตัวนั้นเขาเขียนว่าอย่างไรท่านไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้วผมจะบอกให้ฟังว่ามีสามเกรดเกรดแรกก็คือราคาถูกหน่อยก็ ซื้อง่ายขายคล่องนั่นเอง อันที่สองคือเกรดปานกลาง อันที่สามก็คือมีสารเอทิลีนไกลคอลก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีคุณสมบัติในการ anti และป้องกันตะกรันนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ สำหรับผมเองนั้น ใช้สารหล่อเย็นมาก็ หลากหลายยี่ห้อ สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาในชีวิตการซ่อมรถ ก็ มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ผมไว้วางใจผมใช้มานาน ยี่ห้อนี้ ผมใช้มานานใช้ที่อู่ผมนี่แหละลูกค้าไม่เคยมีปัญหาเพราะว่าเป็นหัวเชื้อของ สารหล่อเย็นที่มีสารเอทิลีนไกลคอลนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหากท่านสนใจที่จะสั่งซื้อสารหล่อเย็นที่มีคุณสมบัติพิเศษ โดยมีการใส่สารเอทิลีนไกลคอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีคุณสมบัติในการต่อต้านตะกรันได้เป็นอย่างดี สั่งซื้อได้โดยมีการเก็บเงินปลายทางเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองพร้อมค่าส่งโปรดเขียนชื่อและที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์เพราะบริษัทจัดส่งจะทำการจัดส่งให้ท่าน